เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมเล่าเรื่องภูเก็ตให้ฟัง
เออยังไงเล่าดิเล่าดิคุณอยู่แถวไหน
ผมอยู่ในเมืองปะฮัลโหลเจมส์ <laughs> พี่อยู่ในเมือง
ของของเจมส์เจมส์อยู่ไหนเจมส์อยู่ไหน
เจมส์อยู่นาคา
นาคานาคาพ่นไฟ อัคคีสาดแสง
เนี่ยก็ดูหนังช่องเจ็ดเยอะ โตมันจะเป็นอย่างนี้ไง
ไหนถ้าไปดูช่องเจ็ดโตมาจะเป็นยังไง
โตมาจะเป็น <laughs> อย่าส่งเร็วสินึกไม่ทันอ๋อถ้าไม่ดูช่องเจ็ดโตมาจะเป็นนรสิงห์
อะคุณ ไอทีวี กูยังจำภาพไปล่างได้อยู่เลย
ทุกวันนี้หาดูไม่ได้นะ
เออเออไอทีวีคุณโอ้นี่ตำนานตำนาน
ระหว่างรอ <laughs> ข้อมูล ผมเล่าเรื่องนาคาให้ฟัง
อย่าพูดดิคำว่านาคาเด็กเด็กรุ่นเรานี่จะพูดนาคาพูดก็ต้องนาคาพ่นไฟ
ไม้คมแฝกลอยมาเลย
เด็กมสามนะแม่งเอาไอ้ไม้ถูพื้นไอ้ไอ้ที่โกยขยะมาไล่ตีกัน
มันเป็นอย่างนั้นจริงนะโรงเรียนต่างจังหวัดไม่มีตังค์ซื้อคมแฝกครับ
ใช่ กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วก็ผู้ชมทางทาวน์โฮมด้วยผู้ชมทาง
กราบสวัสดี ออฟฟิศด้วยที่สำคัญนะครับผู้ชมในกลุ่ม
ออฟฟิศด้วย ครับ
Facebook
โอเควันนี้เราจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนงบ หมื่นห้าพัน
ครับผม
นะครับที่น่าซื้อช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสี่
สองพัน ครับผม
ที่เรามาจัดอันดับหรือว่ามาแนะนำสมาร์ทโฟนสิบรุ่นในวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันใกล้จะถึงช่วงสงกรานต์แล้วอ่ะสงกรานต์ก็กลับบ้านต่างจังหวัดกันนะฮะซื้อของฝากพ่อฝากแม่สมาร์ทโฟนก็เป็นหนึ่งในนั้นลองดูไว้แล้วกันสิบรุ่นนะครับแล้วก็ไม่ได้จัดลำดับตามความโหดหรือความเก่งนะเพราะสมาร์ทโฟนทุกรุ่นมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกัน
ครับผม อืม ครับผม
เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานเลือกได้เลยตามที่เรา list มาให้
ได้
ในงบไม่เกิน หมื่นห้าพัน หรือถ้าเกินก็เกินไม่เยอะทีนี้รุ่นแรก Oppo Reno สิบเอ็ด
ครับผม
Oppo Reno สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ซี พี ยู เป็น
Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ครับผม
อ่าอยู่บนเทคโนโลยีแบบแบบหกนาโนเมตรนะครับตัวนี้ค่อนข้างแรงเลยนะ
ครับผม อืม
แรมให้มา
สิบสอง
รอม
สองร้อยห้าสิบหกครับ
อ่านะครับแล้วก็มีกล้องที่ให้มาโหดมากกล้องหลักความละเอียดห้าสิบล้านพิกเซลนะครับมีกันสั่น โอ ไอ เอส ให้กล้อง tele ความละเอียดสามสิบสองล้านซึ่งถ้านับใน rate ราคาเดียวกันจะเป็นสมาร์ทโฟนที่มีกล้อง tele ที่โหดที่สุดแล้วสำหรับถ่ายคนนะในส่วนของตัวเลนส์
ครับผม
ultra wide ครับให้มาแปดล้านส่วนกล้องหน้าครับสามสิบสองล้านแล้วก็ได้โหมด beauty แบบรุ่นพี่นะครับที่ราคาแพงกว่านี้มาด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ Oppo ถ้าเกิดว่าคุณชอบถ่ายรูปเซลฟี่ถ่ายคน
ครับผม
จัดได้เลยรวมถึงในฝั่งของแบรนด์ G หลายๆแบรนด์เนี่ยนะครับใน rate ราคาไม่เกิน หมื่นห้าพัน ส่วนใหญ่นะเป็นลำโพงเดียวกันจริงอันนี้พูดแบบจริงๆเลยตัวนี้เป็นลำโพงคู่ถ้าคุณต้องการลำโพงคู่คุณจัดตัวนี้ได้เครื่องบางเครื่องเบาเครื่องสีสวยด้วยนะครับอีกอันหนึงก็คือตัวแบตเตอรี่แบตเตอรี่ให้มา
ครับผม ห้าพันครับพร้อมด้วย fast charge หกสิบเจ็ดวัตต์
ให้มาเลยในกล่อง
ถูกต้อง
ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด นาทีอยู่ประมาณนี้ถือว่าเร็วมากแล้วก็
ครับ
Oppo เนี่ยเป็นต้นตำรับของความเร็วในการชาร์จเลยอะแดปเตอร์ชาร์จเครื่องเคสฟิล์มสายชาร์จเข็มจิ้มซิม
แถมมาให้ในกล่อง
แถมให้ในกล่องพร้อมใช้งานแล้วก็หน้าร้านมีราคาที่ลดค่อนข้างเยอะของแถมเยอะมาก
อืม
นะครับไปหาซื้อได้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือแบรนด์ Oppo คือแบรนด์ที่สามบริกูล
ศูนย์บริการ
เยอะแยะมากมายนะครับนี่ก็เป็นรุ่นแรกที่เราจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ซื้อกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับรุ่นถัดมาครับแบงค์
ครับผม
แบรนด์พี่แบรนด์น้องกันเลย
นั่นคือ
vivo V สามสิบ ห้าจี
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าของที่ให้มาเนี่ยดูไม่เยอะแต่ความแรงกับการใช้งานจริงคือดีมากอันดับแรกก่อนเลยตัวหน้าจอครับแบงค์
หน้าจอนะครับเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
เฮิร์ตซ์นะครับซี
ครับผม
พี ยู นะครับเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ย แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหกเรื่องกล้องเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ กล้องเนี่ยให้มาน้อยสำหรับจำนวนนะแต่คุณภาพคือคับแก้วทุกอันกล้องหน้า
ครับ
ห้าสิบ ล้านมี auto focus กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านมี auto focus กันสั่น โอ ไอ เอส และเซ็นเซอร์ใหญ่ที่สุดแล้วใน rate ราคานี้เลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพร้อมกับ auto focus ความละเอียดเยอะที่สุดแล้วใน rate ราคานี้ที่สำคัญเลยคือทั้ง สาม เลนส์นี้ถ่าย โฟร์ เค สามสิบ ได้หมดด้วยพื้นฐานของฮาร์ดแวร์แต่ว่าซอฟต์แวร์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องรออัปเดตก่อนเพราะว่าเลนส์
ถูกต้อง
Ultra Wide ตอนนี้ยังได้แค่ Full เอช ดี อยู่แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อแอปแยกอย่างเช่น
ครับผม
ProShot สองสามร้อย
อืม
ถ่าย โฟร์ เค ได้เลย แล้วประเด็นคือ auto focus ในเลนส์ Ultra Wide เนี่ยสามารถใช้งานได้เทียบได้เลยกับสมาร์ทโฟนราคาแพงๆ อย่าง iPhone สิบห้า
ครับ
ในรีวิวเนี่ยเพื่อนๆไปดูได้ ผมเทียบกับ iPhone สิบห้า เลย ชนะหมด พูดแล้วหาว่าอวย
อวยสักหน่อยแล้วกัน
คือมันดีจริงนะครับภูมิดีจริงอ่าอันนี้ก็ยอมเขาไป
คือมันเถื่อนจริงใช่
แบตเตอรี่กับ fast charge ครับแบงค์
แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน นะครับ พร้อมด้วย fast charge แปดสิบ วัตต์นะครับ
อืมหลายๆคนเนี่ยคาดหวังว่า แปดสิบ วัตต์มันจะเร็วเวอร์ตัวนี้ แปดสิบ วัตต์ก็ สี่สิบ กว่านาทีเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ เพราะว่าในช่วงแรกๆกับช่วงกลางๆเนี่ยเขาจะไม่ได้เร็วเวอร์
อืม
เหมือนกับเรือธงแบต ห้าพัน ของ vivo นี่ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นคุณต้องแบบ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย ไปเลยอะ vivo เป็นแบรนด์ที่ทำแบตมาได้อึดจริงๆ
อึดมาก
ข้อเสียของตัวนี้คือลำโพงเดี่ยวบอกเลยนะครับใครที่แบบไม่ชอบมือถือที่มันเป็นลำโพงเดี่ยวนะ
ครับ
ข้ามตัวนี้เลยก็ฝากไว้คริสรุ่นถัดไปครับแบงค์
Samsung Galaxy เอ ห้าห้า ห้า จี นะครับ
ตัวนี้บอกก่อนว่าผมกับแบงค์ยังไม่ได้เล่น
ยังไม่มีโอกาสได้ลองจับ
ใช่แต่ว่ามีพี่แพมเนี่ยเขาเล่นไปแล้วนะครับแล้วก็พี่แพมได้โพสต์ไปในหน้าแฟนเพจของกูแซบ
ครับ อืม
นะพี่แพมบอกเออเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานดีมากแล้วเราก็อยากจะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันรีวิวก็ลองไปดูได้แล้วกัน
อืม
เนาะทีนี้สเปคน้องเขาเป็นไงบ้างแบงค์
เริ่มที่หน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น
ครับ
AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับซี
อืม ครับผม
พี ยู เป็น Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ มาอีกแล้วเจ็บแต่ไม่จำนะ
ตัวใหม่
มาอีกแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ครับตัวที่มาเนี่ย แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ครับ เรื่องกล้องเป็นยังไงเอ่ย
ตัวนี้ให้กล้องมาเนี่ยสำหรับผมเน้นเป็นสายวิดีโอมากกว่า
ครับผม
กล้องหลักให้มา ห้าสิบ ล้าน พร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็ขนาดเซ็นเซอร์ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะให้มาแค่ สิบสอง ล้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น fix focus แต่กว้างนะ
อืม
เป็นเน้นกว้างนะครับ อีกเลนส์หนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครให้กันมา แล้วก็ไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้วก็คือเลนส์
นั่นก็คือ
macro ห้า ล้าน ก็ให้มามันจะได้ครบๆไงอ่า
อ๋อ โอเค โอเค
ส่วนกล้องหน้าครับ สามสิบสอง ล้านนะครับ ซึ่งสำหรับแบรนด์ Samsung นะ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านนี่ถือว่าต้องเป็นตัวที่โหดจริงๆ ถึงจะใส่มาให้ ถ้าใครต้องการกล้องหน้าที่มันถ่าย โฟร์ เค ได้ ต้องการกล้องหลังที่มันถ่าย โฟร์ เค ได้แบบดีๆ ผมใช้คำว่าสายวิดีโอแล้วกัน
ครับ
สายถ่ายวิดีโอเลยอะไลฟ์ขายของหรือว่าทำคอนเทนต์ลง
ตอบโจทย์
YouTube ลง TikTok ลง Reel ตัวนี้ตอบโจทย์มาก
ครับผม
นะครับที่สำคัญเลยคือใครที่ใช้อุปกรณ์เสริมอื่นๆ เช่น live stream หรือว่าจะเป็นต่อไมค์แยกอะไรเงี้ยครับกับ Samsung อ่ะมักจะไม่ค่อยมีปัญหาจิ้มปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับอีกอย่างคือตัวนี้ได้มาเป็นลำโพงคู่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วลำโพงของ Samsung เนี่ยถ้าเป็นพวก A Series ส่วนใหญ่จะค่อนข้างดีนะครับไว้ใจได้ประมาณหนึ่งการหนึ่งก็คือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น
อืม
เอ ห้าห้า ห้า จี เนี่ยเป็นตัวเดียวเลยที่กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ใน rate ราคานี้
แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge ยี่สิบห้า วัตต์ตามสไตล์ ซัมซุง
ครับเร็วครับนี่คือชาร์จเร็วของเขาฮะ ข้อเสียของตัวนี้สำหรับผมนะมีอยู่ สอง อย่าง หนึ่ง ก็คือตัว fast charge สอง ก็คือตัว Exynos นะครับตอนนี้ยังเป็นตัวเดียวเลยนะ rate ราคาประมาณแบบ หมื่นห้าพัน ที่เล่น อาร์ วี ได้แค่ สี่สิบห้า เฟรม แล้วก็เท่าที่เราไปลองเล่นมาหลาย ๆ ตัวเนี่ย Exynos เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนกับการจับสัญญาณ
อืม
อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับทางฝั่ง Snap ต้องบอกก่อนว่าน้องเขามีข้อดีเยอะเหมือนกันอ่ะลองดูไว้แล้วกันในรีวิวเต็มของพี่แพม
อืม
นะครับรุ่นถัดไปครับแบงค์
Realme สิบสอง Pro Plus
Realme สิบสอง Pro Plus เนี่ยนะครับยังไม่ได้เปิดตัวในไทย
ครับ
นะครับดังนั้นเราอาจจะบอกอะไรมากไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเห็นได้จากสเปคเมืองนอกที่เขาเปิดตัวมาแล้วนะครับแล้วก็เห็นสีตัวเครื่องนะครับที่หน้าแฟนเพจ
อืม ครับ อืม
Realme เขาโพสต์กันอยู่อ่ะก็เลยคิดว่าเร็วๆนี้เขาจะเปิดตัวในไทยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ออกวันเปิดตัวก็ดี
อืม
หรือเปิดหลังเปิดตัวก็ดี
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่าผมพูดอะไรมากไม่ได้นะครับตัว
ใช่
Realme สิบสอง Pro Plus ครับแบงค์
ครับผม
มาพร้อมกับสเปคหน้าจอ
หน้าจอเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม สองห้าหก นะครับ แล้วก็อีกตัวคือรุ่น แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง ครับผม
อืมกล้องหลักให้มา ห้าสิบ ล้าน เป็นเซ็นเซอร์เรือธง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์
ครับ
ตัวกล้อง tele ความละเอียดคือ หกสิบสี่ ล้านเลนส์ ultra wide แปด ล้าน กล้องหน้าครับ สามสิบสอง ล้านนะครับนี้ก็ตามสไตล์พวก Realme Vivo Oppo อยู่แล้ว
ครับ
ตัวนี้เป็นเลนส์ Periscope ตัวเดียวในตลาดณราคานี้
อ๋อ
เลนส์ Periscope เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน iPhone สิบห้า Pro Max
ใช่
หรือ เอส ยี่สิบสี่ Ultra
อยู่ที่คุณเบลด้วย
Periscope Periscope Telescope Periscope แบตเตอรี่ให้มา
ห้าพัน
พร้อมด้วย fast charge
หกสิบเจ็ดวัตต์
ตัวนี้เร็วนะศูนย์ถึงห้าสิบ
เร็ว
ใน สิบเก้า นาทีศูนย์ถึงร้อย
ครับ
ใน สี่สิบแปด นาที ก็ถือว่าเร็ว รุ่นถัดไปอันนี้ตากล้องเราใช้อยู่
ใช่ เสี่ยวมี่
ซื้อ
สิบสาม ที
ไลก้า หมื่นห้าพัน ที่แถมฝ้ามาด้วยนี่คอนเซปต์เขาแซวนะแซวแซวแซวอันนี้อันนี้เราซื้อมาเล่นนี้เราซื้อมาเล่น
หยอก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  สวัสดีกลุ่ม Facebook เลยแล้วกัน
สเปคของเขาเป็นไงบ้างแบงค์ Xiaomi สิบสาม ที
หน้าจอนะครับเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอที่คุ้นเคย
ของแบรนด์ Xiaomi
หกจุดหกเจ็ด นิ้ว
refresh rate
หนึ่งร้อยยี่สิบ
คือ Xiaomi เนี่ยจะใช้หน้าจอนี้ตลอด
จอนี้เนี่ยตั้งแต่ผมจำความได้เกิดมาก็
Xiaomi สิบป่ะตั้งแต่สมัยสิบอ่ะ
สิบ ที Pro อ่ะ
ใช่รุ่นก่อนหน้าของมันคือ สิบ ที Pro
เออ
นี่สาวกนี่เลยนะกรีดมานี่คือเลือดนี่ไหลเลยนะ
ไม่แดงเลย แดงฉ่ำเลย
ซี พี ยู ที่ให้มาครับนี่เด็ดสุดแล้ว
Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultra
นี่เทคโนโลยีเลยแบบสี่นาโนเมตรเรียกว่าเรือธงย่อมๆดีกว่า
ครับผม
แรงกว่าอดีตเรือธงหลายตัวด้วย
ถูกต้อง
นี่แรมรอมครับ
แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหกครับผม
อ่ากล้องตัวนี้เนี่ยครับให้มาเป็นหนึ่งละเซ็นเซอร์หลักห้าสิบล้านขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่มาก
ครับ
ถ้าเทียบกับราคาแบบหมื่นกลางนะใหญ่แบบใหญ่เบิ้มเลยอะตัวเลนส์ tele หรือว่าเลนส์ถ่ายคนตัวนี้ก็เป็นความละเอียดห้าสิบล้านเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเลนส์ ultra wide ตัวนี้ให้มันเล็กนิดนึงสิบสองล้าน
ครับ
ก็ยังถือว่าโอเคนะไม่แย่นะครับเพราะหลายๆตัวที่เรามาตะกี้คือเลนส์
อืม
ultra wide แปดล้าน
แปดล้าน
นะครับกล้องหน้าตัวนี้ให้มายี่สิบล้าน
อืม
อืมแค่กล้องหน้าก็คุ้มเลยนะคุณซื้อ หมื่นห้าพัน ได้กล้องหน้ายี่สิบล้าน <laughs> ประเด็นคืออะไรรู้วะประเด็นคือเจ้าของมือถืออะ
ครับ
เพิ่งมาเอะใจตะกี้เองอุ้ยกล้องหน้ายี่สิบล้านเหรอ <laughs> แต่ว่า Xiaomi เนี่ยเขาใช้กล้องหน้านี้มานานแล้วนะเป็นเป็นกล้องหน้าที่
ใช่
optimize มาดีแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะลำโพงคู่มีมาให้นะครับกันน้ำกันฝุ่น
ครับใช่
ไอ พี ห้าสี่ ป่ะถ้าไม่ผิดกันน้ำกันฝุ่นหรือเปล่าไม่รู้แต่มีหมอกฝ้าขึ้นมานิดนึงตอนนี้หายแล้วหายแล้วด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ
อืม แล้วก็บังเอิญบังเอิญทีมงานผมได้มาแล้วก็โดนพวกในออฟฟิศล้อเลยทีนี้
เออ เสียวฟ้าเลย
มีแบตเตอรี่มาให้ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge หกสิบเจ็ด วัตต์ เหมือนกับชาวบ้านเขาแต่เร็วกว่านะครับ เพราะเป็น Xiaomi ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ
อืม
สี่สิบสอง นาทีเต็ม
ครับ
นะครับก็ใครที่ชื่นชอบแบรนด์ Xiaomi นะ สิบสาม ที เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังจะซื้อ สิบสาม ที นะ แล้วกังวลเรื่องฝ้านะครับ นี่บอกก่อนในฐานะที่ทีมงานเราใช้อยู่ เขาบอกว่าไม่มีแล้ว gen หลังๆ รุ่นถัดไปคือรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปเลย
ครับผม
สมาร์ทโฟนที่หล่อที่สุดในหมื่นต้นๆ
นั่นก็คือ
Nothing Phone สอง เอ
สเปคนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น
ครับ
AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
เฮิร์ตซ์นะครับ
ครับ
ซี พี ยู เนี่ยเป็น
Dimensity เจ็ดพันสองร้อย Pro ให้แรมมาเนี่ยมีมีสองความจุ
อ๋อ
แต่เราแนะนำให้คุณไปซื้อรุ่นแรม สิบสอง รอม สองห้าหก ดีกว่า เพราะว่าราคามันเพิ่มมาแค่พันนิดๆเอง
ครับผม
กล้องหลักให้มา ห้าสิบ ล้านนะครับขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่มากนะครับหนึ่งต่อ
ครับผม อืม
หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการสั่น โอ ไอ เอส ให้เลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน คือคือ Nothing Phone เนี่ย ถ้าเป็น สอง เอ อะครับมันจะโดนตัดหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่จะเทียบเท่า สอง ไป
อืม
เช่น Quality Video
ครับผม
หรือว่าจะเป็นไฟไอตัว glyph ข้างหลังอะ
อ่าอ๋อใช่ใช่
มันจะไม่ได้เยอะเท่า แต่ว่าข้อดีคือได้ลำโพงคู่มา ได้ความเป็น Nothing Phone มา
แล้วก็จอที่แบบลื่นปื๊ดเลย
ทัชนี่คือติดนิ้วมาก อันนี้ผมชอบยอมรับ
จริง
อีกอย่างคือได้กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ มาด้วย
ครับผม
นะครับ เป็นแบรนด์ Nothing ซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบเบื่อความจำเจ อยากได้มือถือแบบทรงแบบไลฟ์สไตล์จ๋าเลยอะถือแล้วยังไงก็หล่ออะไรเงี้ย
อืม
คุณจัดได้เลย มีสองสีให้เลือกนะ มีสีดำกับสี milk ซึ่งผมมาชอบสี
อืม
milk มาก
แต่ผมมาชอบสีดำมากเพราะว่าตอน
ทำไม
test ผม test สีดำแล้วรู้สึกว่ามันดุดัน
เออ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อน มีข้อเสียเหมือนกัน
ครับ
หนึ่งก็คือที่แบงค์ test ก็คือถ้าเป็นเกมระดับสูงเวอร์ๆน้องไม่ไหว สอง ก็คือเรื่องของศูนย์บริการ ซึ่งถ้าเกิดว่าพังขึ้นมาเนี่ยนะครับนโยบายของเขาเลยคือเหมือนคล้ายๆ iPhone อ่ะไม่ซ่อมเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยนะครับแล้วก็อาจจะหาซื้อยากนิดนึงคนอยู่ต่างจังหวัดอาจจะต้องสั่งออนไลน์เอาเป็นมือถือแบรนด์อินดี้แล้วก็ต้องมีมือถือหลักอยู่แล้ว ผมใช้คำนี้เลยนะ มันเป็นเหมือนเครื่องประดับอะ
มันเป็นเหมือนมือถือสำหรับคนที่แบบ geek จริงๆ
รุ่นต่อไปครับแบงค์
Honor เอ็กซ์ เก้า บี
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้เป็นสายแบตอึด
ใช่
ผมชอบ
แบตอึดด้วย ทนด้วยที่แบบเอาไปผ่าแตงโมอ่ะ
ทน เป็นเป็นสายที่แบบใครที่แบบทะเลาะกับเมียบ่อย เมียให้นอนหน้าบ้าน
เออ อ่า
เมียปาโทรศัพท์
อ่า
คุณมีชีวิตรอดแน่นอนกับ Honor เอ็กซ์ แปด บี สเปคเขาแบงค์
หน้าจอนะครับเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับซี
ครับผม
พี ยู เป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับ ตัวที่มาเนี่ย แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ครับ
เลนส์หลักให้มาเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้าน คือเน้นเน้นเลนส์หลักแต่ว่าเลนส์อื่นไม่เน้น
หลักอย่างเดียว
Ultra Wide
ห้า ล้าน
ห้า ล้านเลนส์ macro สองล้าน
ครับผม สองล้าน มาโครนี่มาทำไม
กล้องหน้า สิบหก ล้าน
เออ ก็พอเซลฟี่ได้
ก็แบบก็จริงๆแล้วกล้องเขาไม่ได้เน้นนะเขาเน้นแต่เลนส์หลักเขาว่ามางั้นนะนะครับ
อืมใช่ แต่ที่เน้นจริงๆ คือเรื่องของแบตเตอรี่
โอ้ตัวนี้แบตอึดมาก
แบตเตอรี่ให้มา ห้าพันแปดร้อย พร้อมด้วยไฟชาร์จ สามสิบห้า วัตต์และที่มันอึดไปกว่าแบตเตอรี่คือขอบจอที่มันโค้ง
อืม อ่า
อันนี้คือเรื่องจริง
ขอบจอโค้งหลายๆคนมีปัญหาว่าเฮ้ยพี่มันไม่ทน
เออ มันตกแล้วมันก็แตกแล้วพี่
โอ้พี่แพมแม่งเคาะไปทั่วเลยวันนั้นในในวันรีวิวอ่ะคือเราไปตีอะไรนะไม่ใช่ตีกะ
เราโยนอ่ะ เราโยนเลยอ่ะ สิบกว่าครั้งอ่ะ เราแตงโมมาหั่น
เออ
เอามันฝรั่งมาหั่นแล้วก็มากินเลย
เออ เอออร่อยไหม
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ตดทั้งวันเลยมันฝรั่งดิบด้วย
กินเข้าไปจอ แอล อี ดี ลอยเข้าไป <laughs>
ก็ใครชอบมือถือแบตอึดทนทนจัดไปได้
อ่า
Honor เอ็กซ์
ครับ
เก้า บี ผมมั่นใจเลยว่าทุกตัวที่ผมเอามาเนี่ยตัวนี้แบตอึดสุดแล้วไม่ต้องคุยเรื่องมิลลิแอมนะเอาแบบใช้งานจริงนะตัวนี้แบตอึดจริงยอมรับแล้วก็รับสัญญาณดีรุ่นถัดมาครับแบงค์
Xiaomi Redmi Note สิบสาม Pro Plus
ตัวนี้เน้นแบบสายเกมแล้วกัน
อืม
สายเกมแล้วก็สายกล้องด้วย
ครับผม
อ่ะสเปคเป็นไงแบงค์หน้าจอเป็นหกจุดหกเจ็ดนิ้วเขาเรียกเป็น
หกจุดหกเจ็ดนิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์หน้าจอเป็น
refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์
AMOLED
ครับก็คือเป็นเป็นจอในเครือเสี่ยวมี่เขาอะจอนี้เดี๋ยวเจอเรื่อยๆเจอทั้งชาติอะ
ซี พี ยู ครับผม
ให้มาเป็น
Dimensity เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ Ultra
ครับผมก็คือ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์เอามาตีบวกนั่นเองนะครับแรมให้มา
ครับผม
สิบสองกิก รอมให้มาห้าร้อยสิบสองกิก
ห้าร้อยสิบสอง ก็ถือว่าคุ้มนะ
แต่ว่าราคาจะเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปนิดนึงนะแต่ถ้าซื้อออนไลน์เนี่ยหรือว่าซื้อหน้าร้านเนี่ยจะมีโปรลดอยู่ถ้าได้
อืม
หมื่นห้าพัน เป๊ะแล้วได้ความจุ ห้าหนึ่งสอง นี่ก็ถือว่าโอ้คุ้มตัวกล้องหลักให้มาสองร้อยล้านแต่ว่าเซ็นเซอร์ไม่ได้ใหญ่นะเป็นเป็นเป็นแบบสองร้อยล้านของพวก
ครับ
mid range นะครับแล้วก็ตัวเลนส์ ultra wide ให้มาแปดล้านเลนส์ macro สองล้าน
ครับผม
มันจะเด่นเลนส์หลักเลยตัวเนี้ย
อืม
เลนส์หลักคือเด่นมากเป็นสองร้อยล้านที่ขนาดเซ็นเซอร์ระดับกลางแล้วก็มีกันสั่น โอ ไอ เอส
ครับ
ใครอยากจะไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นอ่ะใช้ได้กล้องหน้าเลยให้มาสิบหกล้าน
ครับผม
ก็เน้นแบบทั่วๆไปอย่างที่บอกว่าเน้นเลนส์หลักเลยแล้วก็เน้นแรมรอมที่เยอะนะครับตัวลำโพงแบงค์
อืม ครับ ให้มันเป็นลำโพงคู่
แบตเตอรี่ให้มา
ห้าพัน ครับ
พร้อมด้วย fast charge
หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์
ตัวนี้ศูนย์ถึงร้อย ยี่สิบนาทีเต็ม
<laughs> สำหรับสายรีบ
สำหรับสายรีบต้อง
ไม่เวลาคนเล่นเกมแล้วแบตหมดไวใช่ป่ะเสียบปุ๊บเล่นต่อได้เลย
อ่า ใช่แล้วประเด็นคือตัวนี้เหมือนจะชาร์จไปเล่นไปได้ด้วยนะมีฟีเจอร์บายพาสด้วยนะอย่างเอาอะนะครับอย่างเอาแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับของน้องแบมแบมนะครับก็อย่างน้อยก็แบบเออมันได้
อืม ครับ เออ อืม
support สมาร์ทโฟนที่เอาคนที่เราชอบมาเป็นพรีเซนเตอร์เรา support ทางอ้อมเข้าไปด้วยรุ่นถัดไปครับแบงค์
ครับ รุ่นถัดไปนะครับ เป็นรุ่นที่สารภาพตรงๆ
ครับ
หาซื้อยาก
ตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้พยายามซื้อนะ
ครับ
หนึ่งไปเดินซื้อสองสั่งออนไลน์
อืม
สั่งขนาดสั่งออนไลน์แล้วนะกูกดสั่งไม่ได้
เพราะว่ามันขึ้นว่าของหมด
ใช่ของหมดไม่พออีกพออันไหนที่กดได้ปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บแม่งเด้งออกเด้งออกเด้งออกในช่วงเอ่อสามสามป่ะช่วงสามสาม
จริง อืม สามสามด้วย จริงๆเรากดมาตั้งแต่สองสองแล้ว
สองสองสามสามกดไม่ได้
ใช่อืม
รอสี่สี่แล้วกัน Poco เอ็กซ์ หก Pro
ใช่
สเปคเป็นไงแบงค์
สเปคนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ
หกจุดหกเจ็ดนิ้ว
จุด เจ็ดนิ้ว Refresh Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
เสี่ยวมี่นี่เขาดีเนาะ
แต่ที่เด็ดของเขาคือ ซี พี ยู Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ Ultra
นี
ก็ว่าทำไมคนขอมาเยอะเหลือเกิน
่ เพราะว่าซี พี ยู มันแรงมาก
แรงจริง
แรมรอมครับแบงค์
แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ครับผม
อืม ลำโพงครับให้มาเป็นลำโพงคู่กล้องหลักหกสิบสี่ล้าน
ลำโพงคู่ ครับ
มีกันสั่น โอ เอส มาให้กล้อง Ultra Wide แปดล้านแล้วก็กล้อง macro อีกสองล้านกล้องหน้าสิบหกล้าน
แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge หกสิบเจ็ด วัตต์ครับผม
อืมให้มาก็ระดับดีนะ
ก็โอเคนะ
อย่างน้อยสุดก็ศูนย์ถึงร้อยก็ประมาณสี่สิบห้านาทีถัดไปครับแบงค์สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายนะครับ เป็นฝั่ง iPhone บ้างดีกว่า
ใช่คือจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะแนะนำหรอกแต่ว่าถ้าคุณต้องการ
เอาไป
iPhone
อืม
ในราคา หมื่นห้าพันแล้วยังพอหาซื้อได้อยู่
ครับ ครับผม
มันก็จะมีอยู่แค่สองตัวนี้ก็คือ iPhone สิบเอ็ด
ครับ
แล้วก็ เอส อี สาม หรือว่า เอส อี สองพันยี่สิบสอง
ครับผม
มันเหมือนกับตัวหนึ่งมันได้ได้หน้าจอใหญ่ใช้งานทั่วไปดีแต่ว่าเป็น สี่จี แล้วก็ความแรงด้อยมาก
แล้วก็จอเป็น ไอ พี เอส
อีกตัวหนึ่งอ่ะจอเล็กมาก ไอ พี เอส ด้วยแบตก็น้อยด้วยแต่ได้ชิปใหม่ใช้
ครับ
ห้าจี ได้
อ๋อ
นึกออกว่าคือคือมันคนละอันกันเลยอ่ะอ่ะคุณลองฟังแล้วกันคุณชอบอะไรหนึ่ง
อืม
iPhone สิบเอ็ด ครับให้จอมา หกจุดหนึ่งความละเอียด
ครับ
เอช ดี
อืม
refresh rate หกสิ
ครับ
เป็นจอ ไอ พี เอส ด้วย
อืม
คือจอคือแบบไม่ได้ดีเลยอะเทียบกับราคาที่คุณเห็นไหมตะกี้เราโพสต์มา ห
AMOLED ทุกตัว
นึ่งร้อยยี่สิบทุกตัว
ร้อยยี่หกจุดหกขึ้นอ่ะ
เออไอ้นี่ หกจุดหนึ่ง ซี พี ยู เนี่ยเก่ามาก
Apple เอ สิบสาม Bionic
ใช่ แล้วก็มันมาตั้งแต่ iOS สิบสาม อ่ะ ตอนนี้ iOS สิบเจ็ด แล้วอ่ะ มันอาจจะได้อัปเดต iOS อีกแค่ครั้งหรือ สอง ครั้งเท่านั้นเองอ่ะ ข้อเดียวของ สิบเอ็ด เลยนะ ก็คือมันให้แรมมา สี่ มันโชคดีมาก มันเป็นตัวแรกเลยที่ให้แรมมา สี่ กิกในตัวถูก
อืม ในตอนนั้น
ใช่ มันก็เลยเออ มันก็ยังไปเหมือนกับในอนาคตอีกประมาณปี สอง ปีแหละ กล้องหลัก สิบสอง ล้าน กล้อง ultra wide สิบสอง ล้าน เซนเซอร์เล็กมาก แต่ใช้งานดี
ครับ
snap ไว แล้วก็ถ่ายวิดีโอเก่ง โฟร์ เค หกสิบ ใน rate ราคานี้ โฟร์ เค หกสิบ น่าจะมีแค่ตัวเดียวเลยมั้ง
ใช่
ส่วนกล้องหน้าครับ สิบสอง ล้าน มุมมองเนี่ยน่าจะเป็นมุมมองกว้างแล้วนะ ถ้าเป็น เอ็กซ์ เอส อ่ะยังเป็นมุมมองแคบอยู่ เอ็กซ์ เอส เนี่ยยังเป็น เจ็ด ล้าน
อืม
ตัวเนี้ย สิบสอง ล้านมุมมองกว้างแล้ว
อันนี้กว้างจำได้กว้างอยู่
แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ ได้ด้วย คือฮาร์ดแวร์ไม่โหด แต่ซอฟต์แวร์ที่ดันฮาร์ดแวร์ตัวนั้นอ่ะโหดอ่า
โหดมาก
แต่ก็มีข้อเสียคือมันให้ ROM มาแค่ หกสิบสี่ให้แรมมาแค่
ตั้งต้น
สี่
ครับ
ดังนั้นถ้าคุณเอาไปเล่นเกมหนักๆ หรือใช้งานอะไรสลับซับซ้อน น้องไม่ work
หรืออ่านหน้าจอก็ไม่ work
ไม่ work นะครับ ตอนนี้นะ
แต่
ตอนนี้นะ
ในปีนี้หกสิบสี่ก็ไม่ work <laughs> ใช่
ลำบากแล้วนะครับแต่ว่าข้อดีคือถ้าเกิดว่าเออมันพอหาซื้อได้อยู่นะ ช่วงนี้บางทีมันมีแบบแบบเครื่องค้างสต็อกนู่นนี่นั่นเนี่ย มันจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ด้วย ส่วนแบตเตอรี่ครับแบงค์ให้มา
สามพันหนึ่งร้อยสิบ พร้อมด้วย fast charge ยี่สิบวัตต์
อืมถ้าเป็นเครื่องใหม่นะกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด แต่ว่าบางทีมันเป็นเครื่องใหม่ก็จริงแต่มันอยู่ในซีลกล่องอะมาแบบปี สอง ปีแล้วอะก็ไม่รู้ว่ามันจะกันน้ำอยู่หรือเปล่า แต่ว่าข้อดีอีกอันนึงคือมันรองรับ wireless charge ในราคานี้นะครับต่ำกว่า หมื่นห้าพัน เนี่ยแล้วรองรับ wireless charge ไม่มีกัน อีกตัวนึงครับแบงค์อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดโอเคคุณรับได้คุณต้องการความสดใหม่ต้องการ
ครับ
ห้าจี แต่ว่าจอเล็กคุณใช้ได้ก็ iPhone เอส อี สาม หรือว่า iPhone เอส อี สองพันยี่สิบสอง ให้หน้าจอมาเล็กมาก สี่จุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ความละเอียดครับเป็น
อ๋อ
เอช ดี จอเป็น ไอ พี เอส คือคุณซื้อมาเนี่ยผมยังไม่ออกเลยเขาจะซื้อมาทำอะไรกันวะ คือชิปมันแรงนะ ชิปเนี่ยให้มาเป็น Apple เอสิบห้า
เอสิบห้า
Bionic
ใช่
แรมให้มาสี่กิกรอมให้มา
ครับ
หกสิบสี่กิก เหมือนจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้ด้วยมั้ง เพิ่มกันอีกนิดนึงนะครับ ในงบ หมื่นห้าพัน นะ กล้องเนี่ย อันนี้คือหนักเลย ตัวเดียว สิบสอง ล้าน กล้องหน้า เจ็ด ล้าน มุมมองแคบมาก แบตครับ ให้มา สองพัน กว่ามิลลิแอม fast charge ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็เหมือนจะรองรับ wireless charge ด้วยอ่ะอย่างน้อยก็รองรับ wireless charge แล้ววะ นี่คือ สิบ รุ่นที่เราเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกหากัน
ครับ
อย่างที่บอกครับว่างบ หมื่นห้าพัน เนี่ย ถ้าเป็นในฝั่งของ Android นะ คุณดูดิเขาให้อะไรคุณมา
สเปคอย่างเถื่อน
แต่พอเป็นฝั่งของ iPhone มันดูแบบแห้งแล้งไปหน่อย แต่ว่าบางคนชอบไงก็ไม่ว่าเรามีหน้าที่แค่มาจัดลำดับให้เพื่อนๆได้เลือกตามนี้แล้วก็บอกเลยว่าทุกรุ่นที่เราเอามาแนะนำในวันนี้เนี่ยครับ
อืม ครับ
เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแบรนด์เลย
ครับ
นะครับ เรารีวิวทุกยี่ห้ออยู่แล้วนี่บอกไว้ก่อนนะ
อืม
เพื่อนๆชอบแบบไหนใช้แบบไหนก็ไปเลือกตามนั้น การเล่นเกม
ครับผม
ถ้าอยากรู้แบบละเอียดไปดูได้ที่ช่อง
เกมจ๋าครับผม
ถ้าอยากดู unbox แกะกล่องพิมพ์ไปดูได้ที่ช่อง
Tump Yung ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครอยากดูในแบบ TikTok
ครับผม
ก็ไปดูได้ในช่องกูแซบ
กูแซม Official
นะครับ ส่วนการหาซื้อก็แนะนำนะถ้าเป็นไปได้นะ ก็แนะนำให้ไปซื้อกับน้องๆพนักงานขาย
อืม
หนึ่งคือน้องๆได้ค่าคอมมิชชั่น อันนี้ผมชอบสุดแล้ว
ถูกต้อง
น้องๆได้ค่าคอมมิชชั่น สอง คุณได้ไปจับเครื่องจริง ไปถามราคา ไปขอโปรโมชั่น เผื่อติดโปรบ้างละ วางเงินดาวน์ห้าร้อยได้ส่วนลด ห้าพัน อย่างเงี้ย ก็ไปลองหาดูแล้วกันนะครับ แนะนำนะถ้าเป็นไปได้นะ
เออ
ลองหาซื้อดูนะครับ แล้วก็ใครจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ช่วงสงกรานต์ก็เลือกให้เหมาะกับท่านนะครับ วันนี้ผมกับแบงค์เกมจ๋าลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ